ครับเจอกันช่วงบ่ายแก่ๆนะครับ คลิปนี้ก็ขึ้นมาที่ลำห้วยนะครับบนเขาครับ มาที่หนองบอนนะครับที่เห็นในคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับ ก็กะว่าจะเอาไป แกงกินสัก หม้อหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นมาก็ อย่างตอนนี้ก็น้ำก็เหี่ยดแห้งไปหมดแล้วนะครับ ก็มานึกถึง ถึงคำที่เขาบอกเนาะที่ว่า อะไรนะที่ว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ คำที่เขา พูดกัน มาโดยตลอดเนาะติดปากกันมานะครับตั้งแต่นานแล้วนะนะครับ ก็คือสมัยก่อนกับสมัยนี้มันก็จะแตกต่างกันนะครับ อย่างบ้านนอกชนบทเราเนี่ยนะครับ อย่างคำว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวในตอนนี้นะครับมัน มันจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับ ก็คือ บ้านนอกชนบทเรามันมันไม่ได้อุดมสมบูรณ์ขนาดนั้นแล้วครับเหมือนสมัยก่อนนะความเจริญมันเข้ามานะครับ ในน้ำก็ ปลาไม่มีไม่พอน้ำไม่มีด้วยนะครับน้ำไม่มีนะครับน้ำไม่มีก็ปลาก็ไม่มีนะครับ เอ่อ คือในน้ำมีในน้ำมีปลาเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยมัน อย่างคนที่ทำงานในเมืองเนาะครับก็จะวาดฝันไว้โอ้บ้านนอกบ้านนาเราสมัยก่อนนะ สมัยก่อนมัน เอ่อเคยอยู่แบบนี้มีน้ำในช่วงนี้นะครับเมื่อก่อนผมก็เคยคิดเหมือนกันนะครับเคยคิดเหมือนกันว่าเออ บ้านนอกเราเนาะสมัยก่อนก่อนที่จะทำงานนานแล้วหลายปีแล้วอย่างเงี้ยนะไปอยู่ในเมืองนานๆนะครับ ยังจำภาพเก่าได้อยู่นะครับว่าเออจุดนี้มันเคยมีน้ำนะนะครับ จุดนี้มันเคยมีน้ำนะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ แต่พอ พอนานๆไปหลายปีเข้าหลายๆปีหลายๆปีไปเลยครับความเจริญความแห้งแล้ง มันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆมันก็ ก็หมดไปนะครับ น้ำไม่มีนะแต่ยังดีที่ บอนป่าก็ยังมีอยู่นะครับ บอนป่าก็ยังมีอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้มีความชุ่มชื้นอะไรแล้วแหละนะครับ แต่บอนมันจะทนแล้งนะครับมันก็ยังพออยู่ได้นะครับ อย่างอย่างในนามีข้าว น้ำปลาไม่มีในในในน้ำเนี่ย ในนาก็จะไม่มีปลานะครับ ปลาไม่มีในน้ำในห้วยเนี่ยเพราะว่าน้ำในห้วยนี้ก็ไหลไปที่ทุ่งนานะครับ ไหลไปประจบกับลำห้วยใหญ่เนาะนะครับ ถ้าเกิดว่า ในจุดต้นน้ำมันไม่มีน้ำอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเอาปลาที่ไหนไปลงนา นะครับมันก็จะเป็นผล ติดตามกันไปนะครับ ก็อย่างอย่างในนาในนามันไม่มีน้ำก็หนึ่งก็คือมันก็จะเกี่ยวกับสารเคมีอะไรด้วยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ในนาที่มันมีปลาก็คือว่าเขา ใช้วัวใช้ควายในการไถนาเนาะครับมันก็ไม่ได้ใช้รถไถอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ คุมน้ำด้วย คุมหญ้าด้วยน้ำนะครับเขาไม่ได้คุมหญ้าด้วยยาฆ่าหญ้าเหมือนทุกวันนี้นะครับ ปลามันก็เลยอยู่ได้นะสมัยก่อนนะครับ ก็ปล่อยน้ำเข้านานะครับ คือคือลำห้วยสมัยก่อนนะมันจะเป็น มันจะเป็นโม่งเป็นโม่งนะผมก็เคยสัมผัสเหมือนกันนะครับเคยเป็นโม่งเป็นโม่งคือใน คือในลำห้วยอ่ะมันจะมีเป็นจุดที่ต่ำสุด นะต่ำสุดคือมันเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอ่ะปลามันอยู่ตรงนั้นนะครับ พอถึงเวลา หน้าแล้งมานะปลามันก็จะมาอยู่ตรงเวิ้งตรงเวิ้งเป็นจุดเป็นจุดอย่างนั้นนะครับ อพอถึงหน้าฝนมาถึงฤดูทำนานะเราก็เอาผันน้ำเข้านานะครับ ปลาที่อยู่ในเวิ้งนั้นมันก็จะเข้านาไปด้วยนะครับทั้งปลาช่อนปลากั้งปลาซิวปลาอะไรนะ มันจะเข้านาไปด้วยนะครับ อ่านี่คือ ในนาสมัยก่อนนะที่เขาบอกว่า อ่า ในนาไอ้ไอ้ก็ไอ้ ไอ้ในน้ำมีปลาในนาไอ้ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะครับ เอออันนี้คือเป็นแบบนี้นะนะครับสับสนหมดแล้วนะครับ อ่าก็อย่างในตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนี้ปลาไม่มีแต่มันก็จะมีที่สังเกตได้ก็คือ ปูนะ ปูที่ยังยังยังขุดรูอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราขุดเข้าไปเนี่ยก็จะเจออยู่นะครับเจออยู่นะอย่างรูรูเนี่ยนะดู คือน้ำแห้งไปแล้วคือปูมันก็จะขุดรูอยู่ข้างในรูนี้นะครับเนี่ย คือว่าเรางัดดูเนี่ยมันก็อาจจะเจอครับเจอปู แล้วก็เจอเขียดเจออะไรครับพอจะเจออยู่นะครับ แต่ว่าปลาไม่มีแล้วปลาไม่มีแล้ว เนี่ยนะครับเนี่ยจุดนี้นะ มันก็จะพอมี รูปูมีอะไรนะครับเป็นปูตัวเล็กนะครับ อยู่นี้นะครับ แต่มันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับเพราะว่ามันเป็นหินเป็นอะไรเนี่ยเวลาขุดเข้าไปมันก็ ก็ใช้เวลาเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเก็บแต่อันนี้อย่างเดียวเนาะเก็บแต่ บอนป่าอย่างเดียวนะครับเอาไปแกงเนี่ยนะครับนี่ดูรูอยู่นี่ ครับ มันก็ อาศัยอยู่ในรูเนี่ยนะครับกบดานเนาะเพราะว่ามัน มันก็รู้เหมือนกันว่ามันจะแห้งจะแล้งอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องเข้าปอด กบดานเนี่ยอย่างภาษาบ้านนอกชนบทก็ว่ามัน มันเข้าปอดเนี่ยนะครับ อย่างกบอย่างเขียดอย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับ กบเข้าปอดอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บบอนป่าก็จะเก็บแบบนี้นะครับแบบอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับอ่อนๆตัดเอาไปนะครับเอาไปต้มนะแล้วก็เอาไป ทำกินอีกครับ กว่าจะได้กินก็ใช้เวลานานนะครับมันไม่สะดวกสบายเหมือนคนในเมืองนะครับ คนในเมืองก็แค่จับโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ กดกดกดสั่งแป๊บเดียวนะครับเขาก็มาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ อยู่บ้านนอกในป่าบนดอยเงี้ยมันกว่าจะได้กินเนี่ยดูดินะครับ มันต้องใช้เวลาในการทำนะครับ กว่าจะต้มจะเปื่อยนะครับกว่าจะเปื่อยกว่าจะแกงกว่าจะอะไรนะครับมันก็ต้องใช้เวลานะครับ ก็จะไล่เก็บไปแบบนี้นะครับ มันอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับนะนี่นะครับ เอาไปต้มเอาไปต้มให้มันเปื่อยนะครับแล้วก็ทำเป็นอาหารนะครับ นะครับ บ้านนอกชนบทในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับอากาศร้อนแห้งแล้งนะครับ ดูลำห้วยนะหญ้าก็ขึ้นรกไปหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าถึงฤดูฝนขึ้นมาพฤษภานะครับพอฝนตกเข้ามาน้ำนองนะครับ ลำห้วยนี้มันก็จะโล่งเลยนะเพราะว่า น้ำป่าน้ำดอยน้ำเขามามันก็จะทะลักนะครับทำให้หญ้าเยอะพวกนี้มันตุบหมดนะครับ ตูบหมดเป็นผืนก็โล่งมีก็น้ำไหลนะครับ น้ำไหลมันก็ห้วยนี้มันก็จะไหลอยู่ประมาณ อ๋อไม่เยอะนะครับมันก็จะไหลอยู่ประมาณ อ่าคืบหนึ่งครับมันจะเรือเรือเรือดินไปนะครับแต่มันจะไหลตลอดเวลานะครับ เกิดว่าอยู่ในช่วงหน้าฝนมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำไหลแรงๆมันก็จะขึ้นมาถึงหัวเข่าได้อยู่นะครับความแรงของ ความสูงของน้ำนี่นะครับหัวเข่าประมาณนี้นะ จากที่เคยอันนี้มานะครับ คลิปนี้ก็ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ การอยู่บ้านนอกบ้านนามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หากินไปเจาะแจ๊ะนะครับ ก็ ลำบากในการหาหาอยู่หากินเหมือนกันนะครับมันก็ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านนอกไม่ได้สะดวกสบายเหมือนอยู่ในเมืองนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปกับช่วงบรรยากาศยามบ่ายกับแกนะครับสวัสดีครับ